สวัสดีค่ะ พี่ พี เอฟ ซี แล้วก็พี่ๆที่กำลังรับชมรีวิวค่ะคลิปนี้อยู่นะคะ หรือว่าใครที่กำลังมองหาตัวรถกระบะไว้ใช้งานนะคะ ราคาเบาๆนะคะ จับต้องได้นะคะ ก็คันนี้เลยนะคะ ลูกค้าอ่ะสำหรับคันนี้นะคะ ก็จะเป็นตัว Toyota นะคะ Revo นะคะ สองจุดสี่ ตัว J นะคะ คันนี้เป็นปี สองพันสิบแปด นะคะ ราคาเราขายอยู่ที่ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ รถไม่ถึง สี่แสน นะคะ บอกเลยนะคะ คันนี้นะคะอ่ะผ่อนอยู่ ไม่เกิน เจ็ดพัน บาทแน่นอนนะคะ ใครที่สนใจยังไงนะคะ มาดูมาชมคลิปนี้ให้จบนะคะ จะได้ ตัวเรทผ่อนอยู่ที่เท่าไหร่นะคะ ก่อนที่จะไปดูรายละเอียดตัวรถคันนี้นะคะ ปฏิฝากกดไลค์นะคะ กดติดตาม แล้วก็กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดนะคะในการอัปเดตหรือว่ารับชมนะคะ รถเข้าใหม่กันนะคะสำหรับคันนี้เรามาดูในส่วนของด้านหน้าตัวรถคันนี้กันก่อนนะคะ ส่วนด้านหน้านะคะบอกเลยว่าตัวโคมไฟนี่คือ โคมไฟเดิมจากโรงงานนะคะ สภาพไม่มีรอยแตกงาไม่เหลืองนะคะ ใสๆเลยนะคะ ในส่วนของกระจังหน้าก็เช่นเดียวกันนะคะ ตัวกระจังหน้านะคะได้เป็นสี ดำนะคะเมทัลลิกนะคะ ตัวนี้นะคะเป็นตัวหน้าใหม่แล้วนะคะ ในส่วนของด้านหน้านี่คือโฉมด้านหน้าของตัวปี สองพันสิบแปด นะคะ เป็นตัว Revo นะคะ ตัวนี้เป็นตัว Smart Cab เป็นตัวเตี้ยนะคะ บอกเลยว่าในส่วนของตัวสีด้านหน้าหรือว่าตัวฝากระโปรงรถนะคะอ่ะอันนี้คือในส่วนของตัวสีนะคะ สีเดิมนะคะ สภาพเดิมนะคะ สีไม่มีกัดไม่มีลอกไม่มีร่อน ไม่มีกระเทาะแน่นอนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นมุมหรือว่าสันต่างๆนะคะ ไม่มีรักยิ้มไม่มีรอยขีดข่วนนะคะ บอกเลยนะคะ สภาพสวยๆพร้อมใช้งานนะคะสำหรับคันนี้นะคะ ซื้อไปก็จะได้คันป้ายทะเบียนนี้ไปพร้อมเลยนะคะ อ่ะเป็นป้ายกรุงเทพ ส่วนตัวยางกับล้อนะคะ ก็จะเป็นตัวล้อกระทะนะคะเนี่ยค่ะยางขอบสิบ หกนะคะสภาพโครงสร้างนะคะ บอกเลยว่าเป็นรถเดิมๆสภาพโครงสร้างเดิมนะคะ โครงสร้างนะคะไม่เป็นสนิมแน่นอนนะคะเนี่ยค่ะรถสวยๆพร้อมใช้งานนะคะในส่วนของตัวกระจกมองข้างนะคะสำหรับกระจกมองข้างนะคะ เป็นโครเมียมตัวฐานจะได้เป็นพลาสติกนะคะ มาพร้อมกับตัวไฟเลี้ยวนะคะ เป็น แอล อี ดี นะคะ ในส่วนของด้านข้างตัวประตูฝั่งคนขับนะคะ คน ผู้โดยสารฝั่งคนด้านข้างคนขับนะคะ ตัวสีประตูหรือว่าตัวมือเปิดนะคะ ตัวมือเปิดได้เป็นตัวโครเมียมนะคะ ส่วนสีนะคะเป็นสีเดิมๆจากโรงงาน คันนี้ได้เป็นสีบรอนซ์เงินนะคะ เนี่ยค่ะ สภาพสีสภาพรถนะคะ สีบางๆเดิมๆนะคะ ฟิล์มนะคะติดแล้วเรียบร้อยนะคะ ในส่วนของด้านหลังกันบ้างนะคะ ในส่วนของด้านหลังนะคะเนี่ยค่ะ รอยสีหรือว่าสภาพตัวสีสภาพสวยๆเนียนๆนะคะ ไม่มี รอย นะคะ ในส่วนของตัวชุดโคมไฟท้ายนะคะนะไม่มีรอยแตกงานะคะ ไม่มี เหลืองขุ่นนะคะ ชุดโคมไฟสวยๆ สภาพ สมบูรณ์นะคะ ในส่วนของมือเปิดหลังนะคะ มือเปิดฝาท้ายได้เป็นโครเมียมนะคะ มาพร้อมกับไฟเบรกดวงที่สามนะคะ โลโก้ต่างๆอยู่ครบนะคะ กันชนนะคะ เป็นโครเมียมนะคะ ในส่วนของกระบะนะคะ ภายในกระบะคันนี้นะคะ มาพร้อมกับแม็กไลเนอร์แล้วเรียบร้อยนะคะ สภาพแม็กไลเนอร์ไม่มีแตกลายงานแน่นอนนะคะ สภาพเดิมๆสวยๆพร้อมใช้งานนะคะนะในส่วนต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเลขแซสซีตัวถังตัวรถนะคะนะคะ อันนี้ให้ดูเลยนะคะ เลข ตัวแซสซีรถนะคะ ตรงเล่มเดิมโรงงานเลยนะคะ ไม่มีสนิมนะคะ รถสวยๆสภาพเดิมมาดูภายในกันนะคะ ในส่วนของภายในนะคะ อันนี้มาดูกันเลยนะคะ ด้านข้างนะคะ สภาพ เก้าสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะสำหรับตัวรถนะคะบอกเลยนะคะ ไม่แพ้ป้ายแดงแน่นอนนะคะ ไมล์วิ่งไม่เยอะด้วยนะคะ รถสวยๆนะคะ รถเช็คระยะเข้าศูนย์ maintenance ตลอดนะคะ ในส่วนต่างๆ ในส่วนของพวงมาลัยนะคะ อันนี้หน้าจอเรือนไมล์นะคะ ในส่วนของเครื่องเล่นนะคะ เป็นจอ Android นะคะ แอร์นะคะ เป็น แอร์ Analog นะคะ มาพร้อมกับตัวเกียร์ธรรมดานะคะ ตัวนี้มาพร้อมกับปุ่ม Eco Mode Power Mode นะคะ ตัวเบาะนะคะ ได้เป็นเบาะผ้านะคะนะเย็บด้วย แต่งขอบด้ายขาวนะคะ ตัดกันนะคะ ในส่วนของตัว รีโวนะคะคันนี้ หลังคาข้างบนนะคะเนี่ยค่ะสภาพสวยๆภายในแคปนะคะ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของห้องเครื่องกันนะคะ ว่าภายในห้องเครื่องเป็นยังไงกันบ้างนะคะสำหรับคันนี้นะคะ ว่าภายในห้องเครื่องนะคะ เป็นยังไงอันนี้เดี๋ยวก็ให้ดูเลยนะคะ ในส่วนของห้องเครื่องคันนี้นะคะ ในส่วนของห้องเครื่องนะคะ บอกเลยนะคะว่าห้องเครื่องก็คือสภาพสวยๆนะคะ ไม่มีคราบน้ำมันเยิ้มนะคะ จุดต่างๆของตัวเครื่องนะคะ อันนี้น้ำยาแอร์นะคะ ท่อน้ำยาแอร์นะคะ ในส่วนของตัวห้องเครื่องนะคะ ไม่มีคราบน้ำมันเยิ้มไม่มีสนิมนะคะ ห้องเครื่องแห้งสนิทนะคะ ในส่วนต่างๆของตัวรถนะคะ เครื่องวางจุดเดิมนะคะ น็อตไม่เคยขยับน้ำมัน power นะคะ ในส่วนของตัวแบตเตอรี่นะคะ โครงสร้างนะคะ ว่าจะเป็น แก้มซ้ายแก้มขวาเดิมนะคะ ในส่วนของตัวแผ่นเพจนะคะ ถ้าเป็นแผ่นเพจนะคะ แผ่นเพจเดิมสวยจากโรงงานนะคะ มอกนะคะ ในส่วนของคานนะคะ คานหน้านะคะ คานหน้าด้านบนนะคะ ข้างบนนะคะ ก็จะเป็น เดิมๆนะคะ คานไม่เคยขันน็อตไม่เคยขยับนะคะ ไม่เคย โดนชนมาแน่นอนนะคะ สภาพเดิมรอยเม็ดอาร์ตรอยมาร์กนะคะ ที่มาจากโรงงานอยู่ครบมีให้เห็นนะคะ ในจุด mark ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นงานแต้มสี คิว ซี นะคะ นะบอกเลยว่ารถที่นี่นะคะ ผ่านการคัดมาแล้วเรียบร้อยนะคะ ฝ่ายจัดซื้อนะคะ เช็คประวัติมาแล้วเรียบร้อยนะคะ รถไม่มีพลิกคว่ำไม่มีจมน้ำไม่มีชนหนักแน่นอนนะคะ เล่มทะเบียนไม่มีสูญหาย อันนี้พิสูจน์ได้นะคะ ในส่วนของฝากระโปรงกันต่อนะคะสำหรับฝากระโปรงก็เป็นฝากระโปรงเดิมนะคะ ตัวน็อตไม่เคยขยับของเดิมจากโรงงานนะคะ ตัวฝากระโปรงนะคะ จะมีตัวโลโก้โตโยต้าประทับลงที่ฝากระโปรงเลยนะคะเนี่ยค่ะไม่ว่าจะเป็นมุมสันต่างๆนะคะ สติกเกอร์ ข้อควรระวังนะคะ จากโรงงานนะคะเนี่ยค่ะ ในส่วนต่างๆ คิ้วสันมุมต่างๆ แผ่นกันความร้อนนะคะ เดิมโรงงานนะคะ สภาพไม่ขาดไม่ย้วยนะคะ สภาพสมบูรณ์พร้อมใช้งานนะคะสำหรับคันนี้นะคะ ย้ำอีกทีนะคะ เป็นตัว Toyota Revo สองจุดสี่ ตัว J นะคะ คันนี้เป็นปี สองพันสิบแปด นะคะ เป็นตัว Smart Cab นะคะ เป็นตัวเตี้ย ราคาเราขายอยู่ที่ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะนะผ่อนเริ่มต้นที่ หกพัน นะคะนะรับเดทดอกเบี้ยเริ่มต้นที่ สองจุดห้าเก้า นะคะลูกค้าท่านใดหรือว่าใครที่สนใจออกรถนะคะ ติดต่อเข้ามาได้เลยนะคะ ตามเบอร์ที่ขึ้นให้เลยนะคะนะเบอร์นี้นะคะ เป็นเบอร์แพตตี้สามารถเพิ่มเพื่อนหรือว่า add ไลน์ได้เลยนะคะ สอบถามข้อมูลนะคะ ดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะค่ะสำหรับคันนี้นะคะแพตตี้ก็พาดูรอบๆตัวรถภายในภายในห้องเครื่องกันแล้วนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดหรือสนใจนะคะ อยากได้คันนี้ไว้ไปใช้งานหรือว่าคันอื่นๆก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะคะปรึกษาได้ทุกเคสดันทุกคันดันจบทุกเคสนะคะ ยินดีนะคะให้คำปรึกษานะคะ ออกรถได้ทุกอาชีพนะคะนะเพียงแค่รายได้ของลูกค้าเป็นสองเท่าของค่างวด อันนี้ซื้อคนเดียวจบเลยนะคะ ถ้ารายได้ไม่เพียงพอนะคะ สามารถหาคนร่วมรายได้ได้นะคะค่ะก่อนจากกันไปวันนี้นะคะแพตตี้ฝากกดไลค์กดติดตามแล้วก็กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับแพตตี้ด้วยนะคะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะ เราเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ